ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามีความภูมิใจนำเสนอน้ำยาขัดกระจก รถยนต์นะครับเห็นไหมฮะเห็นไฟสองข้างไหมครับ แตกต่างกันขนาดไหน นี่ก็เห็น จาก YouTube ของพี่ๆน้องๆครับที่ทำกันมานะครับ ผมก็เลยลองดูครับ ใช้ได้จริงครับ งานนี้ไม่ได้โฆษณาให้ ยากันยุงนะครับ นี่ครับใช้ได้จริง เห็นเด่นชัดเลยครับ ว่ามีความแตกต่าง นี่ฮะ จัดไปครับพี่น้องรถผมมีนี่รอยตีนแมวเลยนะฮะเลอะเทอะ แต่เห็นชัดเจนเลยครับว่ามันออกจริงๆนี่ฮะ เป็นการจะจะลงทุนไม่กี่ไม่ถึงร้อยบาทนะครับ ทีแรกผมก็ว่าจะใช้ไอ้กระดาษทรายขัด เบอร์พันขัดแล้วก็อะไรขัด นี่ไม่ต้องครับง่ายๆเลย ต้องยกนิ้วให้เขาครับ งานนี้ นี่นะครับ ขัดสะอาดวับเลยนะฮะ ความแตกต่าง คลิปไม่เกินเก้าสิบนาทีเก้าสิบวิตัดหรือยัง
ยังพ่อพ่อชูชูชูไว้นี่หน่อย นั่นอะเมื่อกี้มือพ่อมันบังอะมองไม่เห็นอะ ไม่ปิดพ่อปิดปิดยี่ห้อ
ไม่
ไม่ ไม่ไม่เปิดเหรอ
ไม่เปิด
อ้าว โอเค
อืม